ฮัลโหลฮัลโหล
ประทับใจในการต้อนรับนะเตรียมพร้อมมาอย่างดีอะน่ารักอะ
นะ ไฮยีน่าครับ นี่เป็นการอยู่ใกล้ไฮยีน่าที่สุดในชีวิตผมนะฮะ หน้าตามันก็คือหมาขี้เรื้อนดีๆนี่เองอะ ได้เห็นกับกลุ่มช้างป่าเขาก็อยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยมีการเอางาชนกันเล่นด้วยเนี่ย
Bye, Benson.
Goodbye, B. Goodbye, Risha. Goodbye. Take care. Happy day.
Yep.
Thank you.
หลังจากที่เราอยู่ลอยซาบากันมา สี่ วัน ตอนนี้ผมกำลังพาน้องริชาเนี่ยนะครับ บินไปตามหา Big Five กันต่อ ซึ่งวิวระหว่างทางมองจากบนเครื่องบินเนี่ยนะครับ เราจะเห็นฝูงสัตว์ขนาดใหญ่ในทุ่งหญ้าเยอะมากๆ เพราะบริเวณ Masai Mara เนี่ยมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่บริเวณนี้นับล้านตัว นี่แค่น้ำจิ้มก็ทำให้ใจฟูตื่นเต้นได้ขนาดนี้แล้ว ถ้าได้เจอของจริงข้างล่างเนี่ยมันจะขนาดไหน ตามไปดูครับ
แรกที่มาถึง Masai Mara นะครับ คือรู้สึกแปลกตาไปเลย เพราะว่าเคยดูในรูปมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทุ่งหญ้าซาวาน่าที่เป็นแบบสีแบบน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเรามาในวันที่ฝนเพิ่งตกเสร็จไปได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ทุกอย่างก็จะเขียวชอุ่มไปหมดเลย แล้วก็อากาศดีมากๆนะ เย็นมากๆ เดี๋ยวไปดูที่พักของเรากันครับ ที่พักของเราเนี่ยนะครับ ทาง เอ ทู เอ Safari เนี่ยก็จัดการจองมาให้เรานะครับ ก็อยู่ในเครือของ เอลาวาน่า Collection นะครับ เหมือนเหมือนกับที่ Lodo Spring ที่ลอยซาบาที่เราไปมานะครับ ที่นี่ก็ชื่อว่า Sand River นะครับ เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเอลาวาน่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
บริเวณ airstrip ที่เครื่องบินเล็กของเราลงมาจอดเนี่ยนะครับ เมื่อเครื่องลงเสร็จเนี่ยเราจะเจอกับตลาดเล็กๆของชนเผ่ามาไซที่เขาจะมานั่งขายเครื่องประดับของฝากให้กับนักท่องเที่ยวครับ
อี พี นี้เป็นไฮไลท์ของเราแล้วครับ เพราะว่าเราจะมาอยู่กันที่ Masai Mara แล้วนะครับ Masai Mara เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน top ของโลกของการมาซาฟารีเลยคุณแอน
อืม
เคยได้ยินใช่ไหมมาไซมาร่า
เคยได้ เคยได้ยิน
เซเรนเกติเคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
เออเซเรนเกติกับ Masai Mara เนี่ยมันจะเป็นแบบ national park ที่มันใหญ่มากรอยต่อกันของสองประเทศก็คือประเทศแทนซาเนียกับประเทศเคนยาที่เรามาอยู่
อืม
เรามาอยู่ด้านบนสุดของเซเรนเกติก็คือ Masai Mara นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่จะมีสัตว์เยอะมากๆ แล้วก็บอกเป็นซาฟารีที่ดีที่สุดในโลก
Masai Mara เป็นอุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่ของประเทศเคนยาครับ บริเวณนี้เป็นดินแดนที่เชื่อมต่อกับอุทยานแห่งชาติเซเรนเกติของประเทศแทนซาเนีย ซึ่งคำว่ามาไซตั้งขึ้นก็เพื่อให้เกียรติแก่ชาวมาไซที่เป็นชนเผ่าท้องถิ่นที่อาศัยอยู่บริเวณนี้อย่างยาวนาน ส่วนคำว่ามาร่ามาจากภาษามาไซที่หมายถึง spot หรือรอยด่าง ซึ่งก็อาจจะหมายถึงว่าบริเวณทุ่งหญ้าสวาน่ากว้างๆบริเวณนี้ มีพุ่มไม้เล็กๆ ที่เป็นไม้ประดับเป็นจุดด่างๆ กระจายอยู่ตามพื้นที่ทั่วไปหมด เลยให้ชื่อว่ามาไซมาร่า ซึ่งที่นี่เป็นบ้านของสัตว์ป่าหลายล้านตัวที่อพยพเดินข้ามแม่น้ำมาร่าไปมาตามฤดูกาลระหว่างสองประเทศทำให้ Masai Mara เป็นพิกัดเที่ยวสไตล์ซาฟารีที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลก และยังติดหนึ่งในสามของทุ่งหญ้าสวาน่าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาอีกด้วย
ว้าว
อ่า
เจ๋งอ่ะ
และที่มันดีที่สุดกว่าคืออะไรรู้ไหม
คือ
เราเลือกมากับบริษัทที่พาเราไปได้ดีที่สุดและที่พักที่ดีที่สุดก็คือ
ใช่
Elewana Collection
ถูกต้องนะ ประทับใจทั้งสองที่เลยในการต้อนรับนะ
นะ
เออเขาแบบถูกเตรียมเตรียมพร้อมมาอย่างดีอ่ะ
ใช่
น่ารักอ่ะ คือแบบหายเหนื่อยอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่
เฮ้ย เหมือนอยู่บ้านอ่ะ
หนึ่งคือมีความมืออาชีพสองคือรถบริการต่างๆดี
ใช่มากๆ ทุกอย่าง
service mind ของไกด์เนี่ยสุดยอดเข้ามาถึงเขาอธิบายเราเป๊ะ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 เลยว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเราจะเจออะไรบ้าง
มาก ใช่
แล้วก็เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็มีแบบ safety หลักๆในรถว่าในรถมีอะไรบ้างเพราะเราจะต้องหลักๆเราจะอยู่ในรถเป็นหลักนะครับก็อย่างที่เหมือนกับที่ลอยสบานั่นแหละตอนเช้าก็จะไป
อืม
game drive ตอนบ่ายก็จะไป game drive แต่ว่าสิ่งที่ Masai Mara กับลอยซาบาไม่เหมือนกันที่เรารู้สึกแวบแรกเลยคือ
ความเขียว
ทัศนียภาพนะความเขียว
เออ ทุ่ง
อ่าอาจจะเป็นลักษณะของภูมิประเทศที่มันเป็นทุ่งใช่ไหม
นะ ราบด้วยเป็นแบบราบ่
ใช มันราบมันเป็นทุ่งหญ้าราบๆไกลๆมองเห็นไกลๆไกลกว่าที่เราที่เราไปที่ลอยซาบานะที่ลอยซาบาจะเป็นเขาเขา
ๆเออ ใช่ เป็นอีกเป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นพุ่มๆเป็นกระบองเพชรเป็นแบบ
ใช่
แล้งๆอ่ะ
เออ ดูเป็นแบบเป็นเป็นอะไรนะทะเลทราย
เออ
ดูเป็นแบบ desert นิดๆอ่ะ
ใช่ แล้วก็ที่ Masai Mara เนี่ยนะครับมันเป็น National Park ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวอย่างเรามาเนี่ยการที่จะเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องจ่ายค่าเข้าเนาะต่อวันนะครับตกประมาณวันละร้อยเหรียญนะต่อคนอันนี้ไม่รวมกับค่าที่พักนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปที่พักของเราก่อนที่พักของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Elewana Collection นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าที่นั่นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มันจะหรูหราขนาดไหน service เป็นยังไงไปดูกันครับนี่คนนี้คือทีเด็ดนะผู้ชายคนนี้คือคนที่ปกครองฮาเลมนะครับถ้าเผื่อใครที่อยากจะมายึดครองฮาเลมของเขานะฮะคือแก๊งนี้นะครับสาวๆแก๊งนี้ทั้งหมดนะฮะเป็นของคนนี้ถ้าใครอยากจะมายึดครองเนี่ยนะครับต้องมาต่อสู้กับเขาสู้อย่างรุนแรงคนนี้ก็จะสู้ขาดใจเลยนะครับ เต็นท์ของเรานะครับ อันนี้คือที่นอนของเราที่ Sand River นะครับ เต็นท์ของเราเนี่ยมันจะเป็นเต็นท์ที่แบบเป็นมุ้งลวดแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้อควรระวังของที่นี่เลยที่แตกต่างจากที่ที่เราไปมาที่ Rodo Spring เนี่ยก็เพราะว่าที่เนี่ยไม่มีรั้วไฟฟ้าล้อมรอบที่พักนะครับ ฉะนั้นสัตว์ป่าเนี่ยมันจะเข้ามาได้ ตอนกลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าจะมีสัตว์ป่าเนี่ยเดินป้วนเปี้ยนเต็มไปหมดนะครับนะครับ แล้วถ้าจะไปไหนเนี่ยเขาก็จะมีวอกกี้ทอกกี้เนี่ยคอยวอบอกพนักงานให้มาจัดเตรียมให้กับเรานะครับ อันนี้คือให้ดูนิดนึง เขาแบบให้ carabiner มาคือตัวคลิปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราออกนอกเต็นท์เนี่ยให้เราคลิปด้วย เพราะว่าลิงบาบูนนะครับ มันจะสามารถเปิดซิปได้ มันเปิดซิปเป็นแล้ว แล้วมันชอบเข้ามาขโมยของนะครับ เป็นปัญหาทั่วโลกนะครับ ปัญหาลิงนะครับ อ่ะ แล้วก็รูดซิปออกมาแบบนี้ เข้ามาดูข้างใน อ่า ข้างในก็จะมีโซนที่เป็นที่นั่งเล่น ซึ่งสามารถแปลงเป็นที่นอนได้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมน่าจะถูกในประเทศมานอนตรงนี้ เพราะว่าลิชาน่าจะหนูจะนอนใช่ไหม อ่าได้ งั้นเดี๋ยวจะจะจะนอนกับแม่บนเตียงนะ หนูนอนที่นี่นะ โอเค
โอ้หนูต้องนอนกับแม่แน่นอนเพราะว่าหนูต้องมีมุ้งเพราะว่าไม่งั้นยุงจะ attack เธอเมื่อกี้แม่เห็นยุงแล้วในห้อง
อ้าวแม่บ่นแล้วแม่บ่นแล้วไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าอันดับแรกประตูก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวยุงเข้าเมียด่านะครับ เข้ามาแล้วก็มีโซนที่เป็นเตียง นะครับ การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์แบบแคมป์หรูหราซาฟารีนะครับ มีกระจกให้แต่งตัวขอบคุณค่ะ นะครับ เป็นแคมป์เป็นเต็นท์แต่ว่าหรูหรามากนะครับ ทุกอย่างตกแต่งดี ดีไหมแม่ อืมอันนี้ก็เป็นโซนห้องนอนเรานะ เดี๋ยวไปดูโซนห้องน้ำกันครับ ก็จะมีอ่างอาบน้ำ เปิดน้ำแช่น้ำได้ มีน้ำร้อนอย่างดี อ่างล้างหน้าสองอ่าง มีส้วมนะครับ ซึ่งตกแต่งออกมาดูดีนะ ไปด้วยแล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศ เป็นสไตล์เต็นท์นะครับ ผ้าใบเป็นผ้าใบเต็นท์หมด เป็นมุ้งเต็นท์ แล้วก็มี shower ของเราซึ่งอยู่ทางด้านนอกตรงนี้นะครับ ต้องเปิดล็อก เพราะมีลิงบาบูนนะครับ เปิดล็อกแล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็เข้ามา แล้วก็ปิดล็อกนะครับ shower ของเรานะ เราจะ shower ไปแล้วก็โชว์ให้กับช้างป่าหรือสัตว์ป่าในฝั่งตรงข้ามได้ดูเลย นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับธรรมชาติมาก ต้องจ๋า
หนูจะเป็น service ของจ๊ะจ๊ะ
โอเค service ของจ๋าจ๋าได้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 ก็เป็นเป็นคนบริการหนูนะอ่ะ kiss จ๋าจ๋าหน่อย kiss หน่อย kiss หน่อยจุ๊บหน่อย
อืม
อืมชื่นใจที่สุดอะเดี๋ยวไปดูกันว่าบริการอาหารและบรรยากาศของที่ Sand River เนี่ยเป็นยังไงนะแต่ยกให้เลยว่าห้าดาว
ที่ Masai Mara เนี่ยนะครับเป็นศูนย์รวมนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกครับทำให้เมนูอาหารนะครับสามารถกินได้ทุกคนทุกชาตินะครับเด็กๆเนี่ยกินได้หายห่วงเลยครับ
นี่เรากินอิ่มแล้วนะครับเรามาเดินเล่นกันดีกว่าคือที่เนี้ยมีสระว่ายน้ำซึ่งวิวสวยมากวิวจะเห็นคุ้งน้ำของแม่น้ำแซนนะครับใครอยากจะมาเล่นน้ำชิลๆก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงระหว่างวันที่เราไม่ได้ไป game drive เนี่ยสระว่ายน้ำเนี่ยช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเพราะว่าตรงมาไซเนี่ยผมรู้สึกว่ามันร้อนและมันอุ่นกว่าแถวด้านเหนือที่เป็นลอยซาบาที่มันจะแห้งๆอ่ะตรงนี้เหมือนภูมิประเทศมันจะแบบค่อนข้างที่จะแบบอุ่นกว่านิดนึงแล้วก็มีความชื้นเพราะช่วงที่เรามาเนี่ยฝนเพิ่งตกเสร็จมันก็จะร้อนๆอุ่นๆนะครับแล้วก็เขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยจะหนาวเย็นเช้าๆหนาวเย็นช่วงบ่ายๆแบบนี้ร้อนๆก็เล่นน้ำได้แต่ที่นี้ก็จะมีโซนที่เป็นคล้ายๆแบบบาร์เนี่ยเปิดให้บริการถึงตอนกลางคืนเลยนะถึงเย็นๆก็จะมีเครื่องดื่มมีกาแฟเดี๋ยวไปดูกันสั่งกาแฟกันสักหน่อยดีกว่า
Shrine.
Hi <laughs>
<laughs> And we have got the coffee machine over here.
Okay, I wanna try the coffee.
Okay. Which one, which kind of coffee would you like to try?
Uh, can you make me a iced coffee?
Yes,
All right.
no problem at all.
Okay, I wanna try an iced coffee.
You want it a bit sweetened or not sweetened at all?
Very sweet for me.
Okay.
Okay.
<laughs>
<laughs> อยากกินกาแฟเย็นๆหวานๆนะครับ ก่อนที่จะไปชิลๆที่ห้อง ตัวเนี้ยก็คือตอนคืนเนี่ยเขาก็จะมีแบบเครื่องดื่มเครื่องดื่ม สั่งนั่งเล่นได้เป็นสไตล์แคมป์แล้วก็จะมีทีมงานของเขาคอยให้บริการนะครับ มีเครื่องดื่มสั่งได้ตอนเย็นเราน่าจะต้องโดนเครื่องดื่มเย็นๆสดชื่นซะหน่อย แต่ตอนนี้นั่งรอกาแฟก่อน
Welcome, welcome. This is Sarah.
Yes.
And also the milk.
ตั้งแต่เรามาถึง Masai Mara จนเข้าที่พักที่ Sand River เนี่ยนะครับครอบครัวผมก็ยังได้รับ service ที่ดีมากๆจาก staff และก็ไกด์ในเครือเอลวาน่าคอลเลกชันครับทำให้บรรยากาศของการที่เรามาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาพักผ่อนที่เนี่ยมันเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะสร้างความประทับใจได้มากๆเลยครับไม่ต่างจากบริการที่เราได้รับที่ลอยซาบาเลย
นี่เรามาที่เเมืองครับ ซึ่งอยู่ติดกับอุทยาน Masai Mara นะมันออกมาเป็นเมืองเนี่ย เมืองของเขาก็จะดิบๆหน่อยนะฮะ เนี่ย เหมือนเมืองชนบทในประเทศ เอ่อลาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับถนนลูกรังอะไรอย่างเงี้ย ก็คล้ายๆกับถนนที่ไปหมู่บ้านที่เราไปที่ซัมบาลู What what meat is that?
Huh? This is uh, goat.
Goat.
Yes.
อ๋อ เนื้อเนื้อแพะนะ
Like a butcher.
เนื้อลิชา
ไงคะ
นี่รองเท้าที่เขาใส่กันนะ เดี๋ยวไปดูรองเท้าที่เขาใส่กัน นี่ ใช้ยางเลยเนาะ
ดูสิเป็นใช้ยางทำเลยอ่ะ
ใช้ยางเลย
หนักเหมือนกันนะ
heavy
Heavy, very heavy.
Oh, it's heavy.
Yeah.
อือฮึ
ไปเที่ยวแอฟริกา เออเด็ก
ที่นี่แบบพูดภาษาอังกฤษดีนะ
เขาเรียนภาษาอังกฤษกันหมดเลย
เออเขาเรียนภาษาอังกฤษกันทุกคนเลยอ่ะ อันนี้คือแบบข้อดีของที่เคนยาเลยนะ คือทุกคนเลยอ่ะ แทบจะไปที่ไหนก็แล้วแต่คือเขาพูดภาษาอังกฤษได้เกือบหมดทุกคนเลยอ่ะเขามีภาษาของเขาก็คือภาษาสวาฮิลีนะครับ แล้วเขาก็จะเรียนควบคู่กันก็คือภาษาอังกฤษ คนที่นี่ก็จะพูดได้สองภาษานะส่วนใหญ่ ภาษาอังกฤษค่อนข้างดี พอขึ้นมาจากเอ่อริมแม่น้ำที่เป็นที่พักของเราเนี่ยภูมิประเทศหลักๆเลยของที่นี่อย่างที่เห็นชัดๆเลยคือมันเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาครับ รอดูกันว่าวันนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้าง ทางไกด์ของเราบอกว่าหลักๆ แล้ววันนี้ไฮไลท์คืออยากให้ไปรอดู activity ที่มันจะเกิดขึ้นจากสิงโตพี่ชายอยากเห็นไหมสิงโตขยุ่มเหยื่อ สิงโตล่าเหยื่อ
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา ไม่ชอบ
แม่กลัวเหรอ
สงสาร
ฮะ
ไม่ชอบดู
ไม่ชอบดูการล่ากัน
สงสารเดี๋ยวอยากไปลงไปช่วย
เออ มันเป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นทุกวัน เออ สิงโตล่าเหยื่อเนี่ยมันมันก็กินทุกวันเลยเรื่องการการกินข้าวของเขา
ให้มัน
แค่เราไปดูเขากินข้าว
เสร็จแล้วอ่ะ เออให้มันล่าเสร็จแล้วไม่ใช่กำลังแบบ
ฮะ อ๋อหมายถึงผะอืดผะอมไม่เอาฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่กำลังแบบตะคุ่มเหยื่ออย่างเงี้ยไม่เอา ถ้าถ้าตายแล้วเงี้ยไปดูได้
อ๋อ ต้องปิดตาแล้วกัน ผมอยากเห็นสักครั้งหนึ่งฮะ
ไม่ไหวอ่ะ น่าดูอ่ะ
<laughs> แล้วก็บอกว่ามีจุดที่เราอาจจะได้เห็นอ่าช้าง สิงโต แล้วก็เสือดาวแล้วนะก็ชีต้าป่ะไปลุ้นกันว่าลิชาจะได้เจอไหม โต that's a lion.
No.
ไฮยีน่า ไฮยีน่าครับ นี่เป็นการอยู่ใกล้ไฮยีน่าที่สุดในชีวิตผมนะฮะ เพิ่งเคยจะเห็นมันใกล้ๆแบบนี้ด้วยแหละ นี่นี่คือแบบ มันชอบแช่น้ำนะตอนกลางวันเหมือนวัวเหมือนควายนะ หน้าตามันก็คือหมาขี้เรื้อนดีๆนี่เองอ่ะ เป็นสัตว์ที่กินแม้กระทั่งกระดูกนะครับ กินสัตว์ที่เป็นซากสัตว์ให้คนอื่นฆ่าก่อน แล้วก็จะกินตาม
จะเจออะไรทุกวันน่ะ off and off อยู่
เราจอดรถลงมา เข้าห้องน้ำฟรีนะครับ แล้วก็ได้เห็นกับกลุ่มช้างป่า ช้างแอฟริกันที่ Masai Mara เนี่ย ตัวใหญ่กว่าที่ลอยซาบาหลายเท่า ไม่ใช่หลายเท่าหรอก แต่ความรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าจริงๆอ่ะ เพราะว่าดูจากงาช้างมันเนี่ย ยาวกว่ากันเยอะเลย แล้วเขาก็อยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ที่นี่กลุ่มใหญ่มากนี่ นี่มีการเอางาชนกันเล่นด้วยเนี่ย เอางวงชนกัน หันหน้าชนกัน แล้วก็หูกลางเลย
คลิปนี้จะพาไปเปิดอาณาจักรแห่งสัตว์ป่าระดับโลกที่ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งก่อนตาย
เจอสิงโตแล้ว วันนี้เราได้เจอเสือดาวกำลังกินเหยื่ออยู่นะครับ ขยุ่มขยุ่มขยุ่มเลย ใกล้ๆเลย ชีต้าใกล้มาก ชีต้า
ไปตามหา Big Five กันต่อที่ Masai Mara ประเทศเคนยาครับ